สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะทุกคนวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะทุกคนคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้อง มาพี่น้องมาไปดูวันที่สามสิบก่อนนะคะพี่น้องคะเข้าหรือหลุดพี่น้องคะ วันที่สามสิบนะคะทุกคนหลุดพี่น้องสลับกันมานะคะทุกคน รอบเช้าใจห้าและสี่นะคะบนมาแปดเจ็ดสามล่างสามเจ็ดพี่น้อง มาเข้าเจ็ดของรอบบ่ายค่ะพี่น้องคะ เสียดายนะคะทุกคน รอบบ่ายใจให้แปดและเจ็ดวนมาหกสี่สามล่างเก้าสามพี่น้องมาเข้าสี่ของรอบเช้าค่ะพี่น้องคะแยกจังนะคะทุกคน วันนี้เลขเด่นประจำวันก็หลุดนะคะทุกคนค่ะวันที่สามสิบพี่น้อง มาพี่น้องมามาต่อวันที่สามบัดนี้ มักกะตามเด้อพี่น้องขาบ่มักกะผ่านก่อนนะคะช่วงไหนหลุดบ่อยก็ขอให้ทุกท่านหยุดก่อนนะคะพี่น้องแต่ว่าใจก็ลงคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องคะ แล้วบัดที่นี้ถ้าผู้ใดอยากได้หวยลาวเด้อพี่น้องเด้อสามารถไปดูได้ที่ช่องแม่ออนพารวยนะคะทุกคน เอาสูตรมาจากใจนะคะพี่น้องจะให้มู่เฮ็ดนะคะทุกคนขาใจทำไม่ทันนะคะพี่น้อง มาดูนะคะทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ดพี่น้องคะ แปดนะคะพี่น้องแปดห้า แปดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ด แปดหกจ้าเจ็ดค่ะพี่น้องเจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์จ้าพี่น้องมาต่อรอบบ่ายนะคะทุกคน รอบบ่ายเด่นอยู่ที่ห้าและสี่นะคะพี่น้องขาจับคู่ความน่าจะเป็นพี่น้องห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า ห้าสาม สี่นะคะสี่ห้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่สอง สี่สาม สี่เก้าพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะมาดูคู่ตัวเด่นเช่นเคยนะคะทุกคน แปดเจ็ดห้าสี่นะคะพี่น้องขาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบเด้อพี่น้องเด้อคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นก็รอดูท้ายคลิปนะคะทุกคนใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เด้อพี่น้องเด้อ แปดเจ็ดห้าสี่นะคะแปดห้าแปดสี่แปดเจ็ดนะคะพี่น้องคะเจ็ดก็เจ็ดห้าเจ็ดสี่พี่น้อง ห้านะคะห้าแปดห้าเจ็ดนะคะทุกคนสี่ก็สี่ห้าสี่แปดสี่เจ็ดวันนี้ค่ะพี่น้องคะ มาวันนี้ค่ะพี่น้องเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดพี่น้องคะเบิ้ลประจำวันสองสองเจ็ดเจ็ดค่ะทุกคน เรามาจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด้อพี่น้องเด้อ แปดนะคะพี่น้องคะ แปดสองแปดเจ็ดพี่น้องติดคู่ตัวเด่นแปดเจ็ดนะคะทุกคนเจ็ดค่ะเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดพี่น้องติดเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ห้านะคะห้าสองห้าเจ็ดพี่น้อง ติดคู่ตัวเด่นห้าเจ็ดนะคะทุกคน สี่นะคะสี่สองสี่เจ็ดพี่น้องติดคู่ตัวเด่นสี่เจ็ดพี่น้องแล้วแตะมักเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาบักเบิ่งเอาค่ะพี่น้องคะมักกะตามคือเก่าบ่มักกะผ่านเด้อพี่น้อง เนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะไว้แค่นี้นะคะทุกคนขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคโชคมันหมานเด้อค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ